สวัสดีค่ะ คุยเรื่องเพชรซาอุนะคะที่ มีคดีความมา สามสิบ ปีนะคะ ก็เพิ่งคลี่คลายไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ ก็ดีใจที่ มีความกระจ่างขึ้นมาถึงจะ สามสิบ ปีก็ ทีนี้ก็เช็คดูในในเพชรนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนั้นๆของซาอุก็จะมีรูปรูปของ ประเทศเขาที่เป็นเจ้าของเพชรที่เหมือนโพกผ้า นะคะ ตามในวงนี้เลย แล้วก็ ของอังกฤษเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ของไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ดูแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่พระพันปีหลวงนะคะ ทีนี้ สงสัยคนที่เอามาแล้วพูดนะคะ คนพูดบอกว่า ได้เข้าไปทำงานในพระราชวังได้ไปทำความสะอาด ก่อนหน้าก็คือไปทำงานที่ซาอุแล้วโดนลอยแพ แล้วก็มีคนเอาเข้าไปทำงานในราชวังทำความสะอาดห้องเครื่องเพชร ซึ่ง มันเป็นการมีความรู้สึกขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดขออโหสิกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานอย่าเอาเวรเอากรรมกับข้าพเจ้า เพราะว่าความรู้สึกมันเป็นเช่นนั้น ก็คือ ก็คืออยู่ๆอ่ะเขาพูดมาแล้วฟังแล้วเหมือน มันบังเอิญไปไหมทำไมคนซาอุไม่ได้ทำงานในห้องเครื่องเพชร ไม่ได้ทำความสะอาดในห้องเครื่องเพชรทำไมต้องเป็นคนไทย อันนี้ก็เลยเช็คเข้าไปใน ในเม็ดเพชรนะคะ ก็มีพี่น้องของในราชวงศ์ของซาอุ มีการขัดแย้งกันสามคน นะคะ ก็อีกคนหนึ่งก็หนีไปอีกทาง คนก็พยายามหนีไปอีกทางหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าคิดว่าราชวงศ์เขาน่าจะรู้ ก็กระจ่างนะคะว่าเพชร ในราชวงศ์ของซาอุ เม็ดสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่พระพันปีหลวงนะคะ ก็ ขออโหสิกรรมกายกรรมวจีกรรมมาณที่นี้นะคะ เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะคะ โชคดีมีความสุขปลอดภัย หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข สวัสดีค่ะ